ถ้ารู้ว่าเป็นใครก็ไปสะกิดเขาให้ลบคลิปนุ่นออกด้วยนะ หรือต้องให้นุ่นฉีดยาแรงไม่ปานีแล้วนะ คลิปเต็มเลย เร็วยอด วิวยอดดูจากเราไปเท่าไหร่ล่ะ ไม่สมควรได้รับ เชื่อว่าเขาไม่ลบใช่ครับด้วยด้วยด้วยนิสัยอะค่ะด้วยนิสัยเขาว่าประมาณนั้นอยู่แล้ว อย่ามาทำตัวแบบ หนูมองว่ามันไม่แฟร์กับคนอื่นนะจ๊ะ ไม่แฟร์กับคนอื่นเลย เพราะกับคนอื่นคุณก็ไม่ได้ดีแต่คุณได้รับความสงสารจากเขา ตลกมากเรื่องนี้ ตลกมากเรื่องนี้ แล้วก็ไม่ต้องมาโทษนุไม่ต้องมาโทษคนอื่นนะคะคุณทำกับเราคุณไม่ได้ทำ คุณทำกับเราล้วนๆนะจ๊ะไม่เกี่ยวกับหนูอย่ามาใช้คำว่า นุ่นเชื่อหนูแบบเนี้ยอย่ามาใช้คำนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ยกไม่ได้เดี๋ยวรู้หมด ก็ให้เขารู้ไปเถอะ คุณอย่ามาทำตัวเป็นคนดีทั้งทที่ไม่ดี ใช่คือที่นางแบบว่าที่นางแบบโพสต์อะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามาทำเป็นเหมือนแบบ เป็นเพราะนุที่ทำให้ทุกอย่างแบบเป็นแบบนี้แต่คือเขาไม่โทษตัวเองไง มาทำเป็นแบบ บล็อกเขามาทำเป็นแบบ คือนุก็งงไงว่าเกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรกันกับนุ <laughs> เกี่ยวอะไร นางก็เลยแบบ อืมรับบทเป็นเหยื่อ คือนางก็ไม่อะไรหรอกเพราะนางไม่ได้ยุ่งอะนางไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยไม่ได้ยุ่งไม่ได้อะไร แล้วแบบมาทำเป็นแบบ บล็อกนุ ลบนุอะไรประมาณเนี้ยเราก็แบบว่า มาทำเป็นเหมือนว่า ชุดที่โดเนทให้นุ่นนะคะชุดที่โดเนทให้นุ่น ก็คือ มีคนโดเนทชุดให้นุ่นนะคะถ้าคุณรู้คุณช่วย คุณช่วยไปเอ่อจัดการด้วยนะคะ เพราะว่าน้าออนเขาถามมา มีคนโดเนทชุดไปให้นุ่นซึ่งนุ่นไม่รู้ว่าจำนวนยอดอะเท่าไหร่ อันนี้ชัดเจนนะ แล้วอยู่ในบัญชีของ ของคุณ คุณไปจัดการด้วย ไปจัดการด้วยนะคะ เพราะน้าออนเขาถามมานะคะ น้าออนเขาถามมานะคะ
เช็คทดสอบเช็คทดสอบ
การด้วยนะคะ
เช็คทดสอบ
เพราะว่าเขาถามมา
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทั้งหมด ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นชุดหรืออะไรนุ่นไม่รู้จำนวนยอดนะคะนุ่นไม่รู้จำนวนยอด
เช็ค หนึ่งสองสาม สี่ห้า
ไม่รู้จำนวนยอดแต่ว่ามี
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มีแม่เขาทักมาใช่ไหมแม่เขาทักมาหาใคร
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โทรหาร้านชุด
หนึ่งสองสามสี่
เออเออ เออ
ห้า
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เพราะว่าแม่คนที่เขาโดเนทไปเขาโทรไปหาร้านชุดนะคะแล้วร้านชุดตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ไปจัดการด้วย
เช็คทดสอบ ช่วยมองหน้าหน่อยครับเช็คทดสอบหนึ่งสอง
เพราะว่านุ่นก็ไม่รู้ว่า ยอดโดเนทมันเท่าไหร่ ยอดโดเนทมัน มันเท่าไหร่นะคะหรือไม่นะคะหรือไม่
เช็คทดสอบสามสี่ห้า
หรือไม่คุณก็
เช็คทดสอบทดสอบ เช็คทดสอบสามสี่ห้าใช้ถูกที่ครับ เช็คทดสอบ
โอน หรือไม่ก็โอนไปให้
เช็คเช็คทดสอบ
ใครเขา
ทดสอบสามสี่ห้า
จัดการได้เลยนะคะ
เช็คสามสี่ห้าทดสอบ
ที่เขาโดเนทไปที่คุณน่ะ
ทดสอบสามสี่ห้าหนึ่ง
โอนไปให้เขาจัดการแทนก็ได้
สองสามสี่ห้า
ถ้าไม่ได้จัดจัดการอะไรแล้วอะ
ขึ้นมาเพลงหน่อย สองเช็คทดสอบทดสอบหนึ่ง
คือ จริงๆก็ไม่ได้จัดการอะไรแล้วละเพราะว่า
สองสามสี่ห้า
ก็ไม่ได้ให้จัดการอะไรแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะคะ คือทุกคน ที่หนูแบบนี้นะ ที่หนูแบบนี้นะ
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
ที่หนูแบบนี้นะเพราะว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนูเป็นคนที่ไม่ได้ทำใครก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนูเสียความรู้สึกพูดเลยเสียความรู้สึก
หนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คทดสอบ
นะหนูเสียความรู้สึกมันเป็นเรื่องที่เสียความรู้สึกครับมันเป็นเรื่องที่แบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง เช็ค
เกี่ยวความรู้สึก
เช็คเช็ค
โทรศัพท์เป็นเครื่องเครื่องหนูให้เขาแต่เขาไปบอกกับคนอื่นว่าหนูขายต่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เช็คทดสอบ
เนี่ยเอาเรื่องแค่นี้เลยเอาเรื่องนี้ก่อนเลยจริงๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครับผมได้แล้ว เช็คทดสอบลง
เอาเรื่องนี้ก่อนเลย เสียความรู้สึกปะ เป็นพี่พี่เกียรติความรู้สึกกันปะ ไปบอกว่าหนูขายต่อให้เอาตังค์ให้หนูเมื่อไหร่ ไม่ใช่เรื่องจริงหนูไม่กล้าพูด เนี่ยเรื่องนี้เลยหนูแบบ โห ไอโฟน สิบห้านะ ไอโฟน สิบห้า Pro Max นะที่หนูให้เขาไปอ่ะ คือตอนนั้นหนูให้ไปหนูบอกว่าตอนแรกเขาจะซื้อต่อตอนแรกเขาจะซื้อต่อบอกว่าจะให้ตังค์หนูบอกว่าไม่เอา เนี่ยก่อนที่จะไปเรื่องอื่นๆอ่ะก่อนที่จะไปเรื่องอื่นๆอ่ะเอาเรื่องนี้ก่อน เรื่องนี้ก่อน มันน่าเสียความรู้สึกไหมล่ะ แล้วจะมาโทษคนอื่นได้ไงว่ามันเป็นเพราะคนอื่นที่ทำให้เป็นแบบนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยเกี่ยวกับหนูเนี่ย กับหนูเนี่ย
อะไรนะ
กับหนูเนี่ยก่อน พูดกับคนอื่นว่าหนู ว่าหนู หนูเอาตังค์เขามาไล่ หนูจะซื้อหนูจะซื้อใหม่คือเรื่องของเรื่องหนูไม่อยากเก็บ iPhone สิบห้านั้นไว้ เนี่ยตรงๆเลยหนูก็ชัดเจนพอนะ อืม หนูก็ชัดเจนพออะ หนูไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้วทำไมอะตอนไม่ต้องปิดอะ ถูกปะ ให้ก็คือให้แล้วเป็นไรอะจะไปเรื่องอื่นๆอะเอาเรื่องนี้ก่อน
เช็คทดสอบ
แล้วคนที่บอกหนูอะเขายันได้ด้วยนะ
เช็คทดสอบ
ว่าเป็นคนไปพูดกับเขาจริงๆหนูถามนะว่าถ้านะวันหนึ่งอะมันต้องยันอะว่า
โล หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครับได้แล้ว
เขามาบอกจริงๆน่ะกล้ายันไหม
เช็คทดสอบ
คนที่คนที่บอกว่าหนูกล้ายัน หนูกล้ายันหนูจะยืนตรงนั้นด้วยเลย
เช็คทดสอบ
ว่าเขาพูดจริงๆแฟนหนูก็ได้ยิน
เช็ค เช็คทดสอบ เช็คทดสอบโลโลเช็คทดสอบ
What? What? Oh my god หนูเลยบอกเฮ้ย
ทดสอบโล
พี่ให้พี่ไม่ได้ขายพี่จะไปเอาของเขาทำไม
เช็คทดสอบ
ให้ก็คือให้เพราะเราบอกว่าเออหนูไม่ได้ให้อะไรพี่นะหนูให้วันเกิด
เช็คทดสอบโล เช็ค
เพราะว่าตอนนั้นเราจะซื้อ iPhone สิบหก ใหม่เพราะเราไม่อยากเก็บ iPhone สิบห้าไว้แค่นั้น แต่บอกกับคนอื่นว่าเราขาย
เช็คทดสอบ ตู้หลังมอนิเตอร์หลังไม่ดังเดี๋ยวจะไปต่อไป ไม่ดัง เช็คทดสอบโลอ่ะมาแล้วเช็คทดสอบ
หนูไม่รู้หรอกว่า เรื่องอื่นๆอะไรแต่ก่อนจะไปเรื่อง
เช็ค one two ทดสอบ
อื่นๆนะเอาเรื่องนี้ก่อน
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
เรื่องเนี้ยอย่างเงี้ย จะมาโทษคนอื่นได้ไงทำมาเป็น
เช็คทดสอบ
โทษนุทำมาเป็น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นั่นกับ
เช็ค one two
นี่ไงได้ แสงไปเยอะด้วยก็ใช่ไง
ทดสอบ
หนูถึงบอกว่าเขาไม่สมควรได้รับถ้าเขาทำกับหนูแบบเนี้ย
เช็คทดสอบ
ไม่สนใจหรอก
สามสี่ห้าเช็ค
หนูโปร่งใสมาตลอด
ออกออกออก
หนูไม่มี
ออกออกออก
อะไรทั้งนั้นนะไม่มีนอกมีในกับใครทั้งนั้นนะ หนูโปร่งใสพอครับพี่ๆทุกคน อะไรผิดว่าไปตามผิดอะไรถูกว่าไปตามถูกอย่าทำเป็นไม่รู้ เหลือแต่ชื่อแล้วมั้งที่หนูไม่พูดไม่อยากพูดชื่อ
นั่งนั่งอยู่คนดูเอา iPhone สิบเจ็ด Pro Max มาให้เฉยเลย
ไปอ้างหนูอีอันละล่ะ
แต่น้อยหน้า
ไอ้นิชาเนี่ยนิชาคนดูลิเกเนี่ย เดินมาพูดกับหนูพี่นุ่น หนูถามจริงๆเถอะพี่นุ่นเคย เคยอยากกินพิซซ่าบ้างไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พิซซ่าอะไรเราถามพิซซ่าอะไร
สวัสดีครับ
พิซซ่าอะไรไม่เราถามพิซซ่า
ท่านผู้ชมที่เคารพรักแล้วก็
พิซซ่าอะไร
กราบขอบพระคุณ
พี่ไม่เคยพี่ไม่เคย
ทางคณะกรรมการนะครับกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดนะครับ
ไม่เคยไม่เคยอยากกินพิซซ่า เราบอกไม่เคยอยากกินพิซซ่านะนิชาพี่ไม่เคย
ที่วางใจเรียกใช้ผลงานการแสดงของทีมงานพระเอกรุ่งฟ้า
คือถ้าใครรู้จักนุ่นจริงๆนุ่นไม่เคยอยากกินพิซซ่า
พระเอกกฤษดาบารมีและน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร
นิชาก็เลยเอาแชทให้ดู
มาทำการแสดงให้กับพี่น้องที่เคารพรัก
บอกว่าเราอยากกิน
นะครับชาววัดศรี
เราอยากกินพิซซ่า
จุฬามณีได้รับชมกันนะครับ กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับที่
เออ
เรียกใช้ผลงานการแสดงนะครับ
แล้ว แล้วทุกคนดีนะว่าทุกคนอ่ะคือรู้แล้วแหละเราไม่เคยสั่งให้คนแบบว่า เอ้ยเอาพิซซ่าพิซซ่าอะไรฮือหนูกินแต่แบบ ข้าวไข่เจียวอยากกินข้าวไข่เจียว
ขอบคุณเอฟซีขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านที่
ก๋วยเตี๋ยวงานวัดอะไรแบบเนี้ยกินได้แต่ไม่เคยบ่นว่าอยากกินพิซซ่านะ
รอชมผลงานการแสดง จากทีมงานลิเกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษดาบารมี
ไม่เคย
นะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับวันนี้
แต่บอกว่าเราอยากกิน แล้วพิซซ่าอันนั้นน่ะอยู่ที่ไหน
ทีมงานการแสดงก็
มันมีหลายอย่างทุกคน
ได้มาเปิดฉากการแสดงที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับยังไงก็หวังแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้อง
มันละเอียดอ่อนแต่พอมันเยอะๆเข้ามันก็ มันก็เยอะหนูถึงบอกว่า
ที่เคารพรักนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับจับจองเป็นเจ้าของที่นั่ง
อย่ามาโทษคนอื่นอย่าโทษคนอื่น
วันนี้
คนอื่นเขาไม่ได้เกี่ยวอย่าโทษ
รับรองว่าชมทีมงานการแสดงแล้วสนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะครับ
มันก็งง หนู หนูก็งงว่าอะไร
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะลอง นะครับทดสอบระบบเสียง วงดนตรีปี่พาทย์สักครู่เดียวครับ
พิซซ่า โดเนทอยากกินพิซซ่า มันอะไร แล้วทำไมเราต้องเอาเราไปอ้าง หนูไม่เคยฝากใครซื้อครีมด้วย ไม่เคยให้พี่ๆแฟนคลับมาซื้อครีมให้ด้วย เพราะหนูจะซื้อตุนของหนูเองทั้งหมด ครีมของหนูมันเป็นมันเป็นมันเป็นของส่วนตัว เขาก็บอกว่าเขาก็เพิ่งรู้แหละว่า ไม่ใช่ของของนุ่น หนูบอกว่าหนูไม่เคยฝากซื้อครีมนะ ไม่เคยอะ
โอเคครับ มาด้านหน้าได้เลยครับ จิต
คนที่ซื้อครีมให้เขาก็มาถาม ถามว่าเออนุ่นนุ่นเคยใช้ครีมอันนั้นอันนี้หนูว่าใช้นะแต่ว่าหนูไม่เคยฝากพี่ซื้อนะ ไม่เคยไม่เคยจ้ะ เพราะว่าของหนูหนูจะซื้อตุนไว้
ขอไมค์ปีขอเอฟเฟกต์ที่มอนิเตอร์หน่อยครับ
ไม่เคยที่จะแบบ อืมมันเป็นเรื่องของของความรู้สึกค่ะทุกคน นะ